สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับบีมกับช่อง Bronson Family อีกแล้วนะจ๊ะ วันนี้บีมก็จะมา พาชมโรงแรมที่บีมพักอยู่เนาะจ๊ะ ก็ เผื่อเป็นประโยชน์กับคนที่ว่ากำลังจะ กลับไทยแล้วก็มองหาโรงแรมที่ภูเก็ตเนาะจ๊ะ ห้องบีมก็จะเป็นห้องเล็กๆแล้วก็ วิวไม่ได้มีวิวสวยเนาะวิวก็จะเป็นป่า แต่ถ้าใครอยากได้แบบว่าห้องใหญ่กว่าหรือว่า วิวสวยกว่าเงี้ยก็ก็มีนะคะแต่ว่าต้องอัปเกรดราคาเพิ่มเนาะจ๊ะ ห้องบีมก็ เจ็ดเจ็ดวัน ราคาตกอยู่ที่สองหมื่นแปดพันเนาะค่ะรวมอาหารเช้า แต่ไม่รวมแท็กซี่ที่ไปรับที่สนามบินแล้วก็ไม่รวมค่าตรวจโควิดเนาะจ๊ะ แล้วก็บีมจะ มาแนะนำ ที่แลกเงินเนาะจ๊ะที่แลกเงินที่ว่าได้เรทดีคือตอนที่บีมลงเครื่องแล้วออกจากสนามบินมาบีมก็มองหาที่แลกเงินเนาะจ๊ะแล้วก็ บีมดูที่ตู้แลกเงินที่สนามบินเนาะจ๊ะ มันจะได้เรทยูโร หนึ่งยูโรได้แค่สามสิบสามเนาะจ๊ะแต่บีมมาแลกอยู่ที่ ถนนบางลาเนาะจ๊ะแถวถนนบางลาป่าตองเนาะจ๊ะ ทุกตู้บีมเดินดูหลายตู้อยู่นะคะจะมีราคา สามสิบห้าจุดเก้าสิบ สามสิบห้าจุดแปดสิบ เนาะจ๊ะแต่เมื่อวานนี้บีมแลกเอ่อ สามสิบห้าจุดเก้าสิบ เนาะจ๊ะ ก็ถ้าเกิดใครจะแลกเงินก็อย่าเพิ่งแลกที่ สนามบินเนาะค่ะมาคอยแลกที่ ป่าตองเนาะค่ะที่บางลามีหลายตู้มีตู้ให้แลกเยอะแยะเลยเนาะค่ะแต่บีมแลกตู้สีเหลืองเมื่อวานนี้ได้ สามสิบห้าจุดเก้าสิบ เนาะจ๊ะ แล้วก็ตรวจโควิดเนาะจ๊ะหลังจากที่เราตรวจโควิดมาจากสนามบินแล้วก็มารออยู่ในห้อง รออยู่ในห้องประมาณแปดชั่วโมงเนาะค่ะบีมตรวจตอนเก้าโมงกว่าๆ บีมผลออกตอน ห้าโมงเย็นเนาะจ๊ะห้าโมงเย็นห้าโมงกว่าๆค่ะก็ทางโรงแรมก็จะโทรมาแจ้งเนาะค่ะว่า ผลเราเป็นลบหรือว่าอะไรไงนะคะของบีมก็เป็นลบแล้วก็ออกจากห้องได้เลยเนาะค่ะ ก็เดี๋ยวบีมพาดูในห้องนอนเนาะค่ะ อันนี้ก็อันนี้ก็จะเป็น วิวหลังห้องบีมนะจ๊ะ จะมืดนิดนึงเนาะค่ะเพราะว่าบรอนสันยังไม่ตื่นบีมก็เลยยังไม่เปิดไฟนะจ๊ะ นี่ก็จะเป็นเตียงนอนแล้วก็จะมี โต๊ะตรงนี้ ห้องน้ำห้องอาบน้ำนะจ๊ะ ห้องเล็กๆเนาะค่ะไม่ใหญ่แต่ก็ ราคาไม่แพงมากเนาะจ้ะ บรอนสันก็ยังไม่ชินเวลาเนาะค่ะที่อิตาลีมันจะ ช้ากว่าเวลาที่เมืองไทยเนาะจ้ะก็ น้องก็จะตื่นตอนกลางคืน แล้วก็มานอนตอนกลางวันตื่นสายเนาะค่ะ ก็ ยังปรับตัวไม่ได้เนาะจ้ะ คลิปนี้บีมก็ขอตัวไปก่อนนะจ๊ะช่วยกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยเลยค่ะเป็นกำลังใจให้ช่อง Bronson Family ด้วยเด้อจ้า นี่คือ ข้าวต้มเนาะค่ะ แล้วก็เป็น ผัดผัก อันนี้ผัดเส้น ข้าวสวยนะคะ แล้วก็อันนี้แกง เหมือนแกงเขียวหวานนะจ๊ะ ก็ มีหลายอย่างอยู่เนาะค่ะ อันนี้ก็เป็น อันนี้คืออะไร ขนมปัง ฮอทดอกขนมปัง ขนมปังนะคะ โซนนี้ก็จะเป็น ซีเรียลนะคะแล้วก็นม น้ำ นี่เป็นไข่ดาวน่ากินมากเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นอาหารเช้าของบีมเนาะจ้ะ ตรงนี้ก็มีน้ำเปล่าแล้วก็น้ำเก๊กฮวยบริการเนาะจ้ะ แล้วก็มี ขนม คุกกี้ไส้สับปะรดกับ เอ่อไส้สตรอเบอรี่เนาะจ้ะ ทานฟรีนะจ๊ะ ทานได้ตลอด โรงแรมนี้ก็จะมีสามสระว่ายน้ำเนาะจ้ะ อันนี้สระที่หนึ่ง สระว่ายน้ำในสระที่หนึ่ง โรงแรมเป็นแบบธรรมชาติมากเลยเนาะจ้ะ อันนี้เป็น สระที่สองเนาะจ้ะ สวัสดีค่ะ นู้นสระ สระที่สามเนาะจ้ะ สระว่ายน้ำ เดินออกมาตรงนี้แล้วก็ข้ามทางไปก็เป็นทะเล